เอาเลยครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับบริการรับเติมเพชรและแพ็คต่างๆในราคาสุดคุ้ม ถูกใจชาวเกมเมอร์ต้องร้านนี้เลย MekkArahShop และผมขอบอกไปก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัยหายห่วง ส่วนราคามีขึ้นมีลงตลอดแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาไกด์นะครับ จุดเก็บนะครับนิวเคลียสสีทองนะครับ นิวเคลียสสีทองคืออะไร ก็คือเจ้าตัวนี่นะครับ เจ้าตัวนิวเคลียสสีทองเป็นการ ลูกแก้วที่เอามาไว้ทำการสุ่มกาชานั่นเองนะครับ การ reroll ตัวละครก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวหินนี้นะครับสามารถหาได้ตาม map ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ แต่ละจุดว่ามีตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไป เดี๋ยวไปดูจุดแรกกันดีกว่า จุดแรกที่เราจะพาไปนะครับ ก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับ นี่นะครับ ให้เราทำการขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็เดินไปเก็บเลยนะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้แหละฮะ จุดแรกนะครับ ผมอาจจะจำสับสนหน่อยนะครับ ว่าวิธีการหาเจ้าตัวลูกแก้วเนี่ยมันหายังไงนะครับ ซึ่งจุดแรกนะครับจะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นั่นเองนะครับ จุดแรกจะอยู่บริเวณตรงนี้นะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ จุดต่อไปมันไม่มีแบบกลมๆให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะบอกแล้วกันนะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเค ในจุดต่อไปนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เราทำการมายืนตรงนี้นะครับ นี่หน้าผานะครับ มันก็จะมีลูกแก้วนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกระโดดไปเก็บนั่นเองนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมี insert ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับถ้ามันขึ้นในแมปแบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นของนิวเคลียสสีดำนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะเน้นไปทางสีทองเนาะ เพราะว่าเราจะมาสุ่มการันตี 30 ครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ โดยจุดที่ 3 ที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่จำไว้นะครับ ก็คือห่างจากตรงนี้นะครับ ไม่กี่เมตรนั่นเองนะครับ ให้เราขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการนะฮะ หยิบเจ้าตัวนี่ ลูกบอลน้ำนะครับ แล้วก็โยนเข้าไปข้างในดอกไม้นั่นเองนะครับ แล้วมันจะผุดออกมาเป็นเจ้าตัวนิวเคลียสสีทองนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมเก็บไปแล้วนะครับ ในจุดนี้นะฮะ ก็นี่คือจุดที่ 3 เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ 4 กันดีกว่านะครับ โดยในจุดที่ 4 นะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ลงมาจากเจ้าตัวเทือกเขาที่เราเก็บจากดอกไม้เนาะนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ นะ อยู่บริเวณตรงน้ำนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ แต่ว่าผมเก็บไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มี เขาเรียกว่าอะไร footage ให้ดูนะครับว่ามันมีตรงนี้จริงๆนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเก็บมาก็คืออยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนเจ้านิวเคลียสสีดำนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับสามารถที่จะไปเก็บได้นะถ้าเกิดใครอยากได้นิวเคลียสสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่5กันดีกว่านะครับผมและที่จุดต่อไปนะครับก็เป็น มินิเกมเล็กๆน้อยๆนะครับในการได้เจ้าตัวนิวเคลียสสีทองอันที่5นะครับ เจ้าตัวนิวเคลียสสีทองนะครับจะอยู่ใจกลาง อาเนล อีโคนั่นเองนะครับก็ให้เราเดินมายังจุดนี้นะครับก็จะเห็นเจ้าตัวปุ่มตะปุ่มตะป่ำเนี่ยฮะ ว่าเราต้องทำยังไงนะครับเป็นมินิเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นกันในกันนะฮะโดยอันดับแรกนะครับก็ง่ายๆนะครับทุกคนให้เราทำการกระโดดเหยียบนั่นเองนะครับ ประมาณ4ครั้งนะครับทุกคน นะ มาเจอ นี่2นะครับ เราก็ต้องหาจุดต่อไปที่เป็นไฟนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณ4จุดทุกคน แล้วเราจะได้กล่องแบบนี้มานะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับวิธีการเล่นของจุดนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการเหยียบตรงจุดไหนก็ได้ครับ พอเราเหยียบจุดไหนก็ได้ใช่ไหมทุกคน เจ้าตัว เนี่ยไอ้เจ้าตัวที่แบบพวกเนี้ยมันก็จะเปล่งแสงให้เราไปเหยียบณจุดๆนั้นนะครับประมาณ4จุดนะครับ ให้เราเนี่ยไปเหยียบนะให้โดยเร็วนะครับนี่แดชอะไรแบบนี้นะทุกคน มันก็จะ เปิดนะครับประตูแล้วก็เอากล่องสมบัติมาให้เรานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่5นะครับ ของการเล่นนะครับ เราก็จะได้มาอีก200ไม่ใช่200สิเราได้มา1อันนะครับสำหรับนิวเคลียสในจุดที่5นะครับวิธีการเล่นง่ายๆครับก็เหยียบไปเรื่อยๆเนาะนะฮะโอเคเราไปดูจุดที่6กันดีกว่านะครับและที่จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดที่6นั่นเองนะครับเจ้าตัวจุดที่6เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ ทุกคนเปิดแมปมานะครับก็อยู่ห่างจากอาเนลอีโคก็ไกลพอสมควรนะครับเดินมาตรงนี้นะฮะพอเดินมานะครับก็จะเจอเห็ด3หน่อนะครับก็เป็นมินิเกมเหมือนกับอันที่5เลยนะครับวิธีเล่นนะครับก็ให้ไล่เลยครับตัว A B Z นั่นเองนะฮะโดยอันดับแรกนะครับให้เรามาที่ต้นเล็กต้นนี้นะครับนี่นะครับกระโดด นะครับปึ๊บ นะครับ กระโดดก่อน ปึ๊บ ให้เราเนี่ยแล้วก็เดินไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แบบนี้ทุกคนเห็นไหม ก็เนี่ยกระโดดปึ๊บ1 2แล้วก็3นะครับอันนี้เป็นอันสุดท้ายเจ้าตัวนิวเคลียสสีทองก็จะโผล่ปรากฏมาในจุดที่6นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะวิธีการเล่นนะครับนิวเคลียสนะครับ เจ้าตัวเห็ด3หน่อนะฮะ นี่เราก็จะได้เป็นจุดที่6มาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูจุดที่7กันดีกว่านะครับและที่จุดต่อไปนะครับเป็นจุดที่7นะครับเจ้าตัวจุดที่7เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะทุกคนหลังจากที่เราไปเล่นเห็ดมาแล้วนะครับก็เหาะมาปุ๊บแล้วก็อยู่บริเวณชายหาดตรงนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวหินจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่กระโดดลงมาเนาะนะครับก็ให้เราทำการ น่าจะต้องใช้เจ้าตัวหิน ไม่ใช่สิอาวุธนะครับผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ เจ้าตัวอาวุธนะครับที่ผมเห็นก็ต้องน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับในการเปลี่ยนเป็นธนูไฟนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวลองดู จริงด้วยครับละลายโคลนเนาะนะฮะเจ้าตัวนิวเคลียสนะครับก็จะอยู่ข้างในนี้นั่นเองนะครับต้องใช้ธนูไฟถึงจะเปิดได้นะครับ ก็เก็บมาให้เรียบร้อยครับ นิวเคลียสชิ้นที่7เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่8กันดีกว่านะครับ เอาละครับก็ในจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในแผนที่แบบว่าเราต้องมาเก็บนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็แวะมาสักหน่อยนะครับมองว่าข้างในก็จะเป็นสีทองเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีนิวเคลียสสีทองไหมนะครับเป็นการเคลียร์ stage หมู่บ้านนั่นเองนะครับ ได้นิวเคลียสสีทองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นจุดที่8นะครับถือว่าเป็นจุดที่8ไหมถือว่าจุดที่8แล้วกันนะครับก็ให้เรามาตีบอสข้างบนเลยนะครับไอ้ลูกกระจอกข้างล่างไม่ต้องไปตีนะฮะก็มาตีบอสข้างล่างให้ตายนะครับก็จะไปเก็บตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเป็นจุดที่เท่าไหร่แล้วนะครับเป็นจุดที่9แล้วกันนะครับไปดูก่อนใช่หรือเปล่า เป็นจุดที่9นะครับเดี๋ยวเราไป ดูจุดที่9กันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ และในจุดที่9นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับไกลหน่อยนะครับให้เราเนี่ยข้ามสะพานมานะครับแล้วก็ขึ้นเนินสูงที่สุดนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการหาดอกไม้นี้นะครับแล้วก็โยนเจ้าตัว ลูกระเบิดนะครับก็จะได้นิวเคลียสลูกที่9มานะครับนี่เห็นไหม อุ้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นจุดที่10ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปพาไป เมื่อกี้เราไปเก็บจุดที่9มานะครับก็ให้เราเนี่ยทำการเหาะนะครับเหาะยังไงก็ได้นะครับให้เรามายังจุดนี้นะครับแล้วก็มาเปิดเจ้าตัวเสาวาร์ปบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับพอเราเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าจุด จุดที่10เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปแล้วกันนะ ในจุดที่10นะครับอาจจะยากหน่อยนะครับให้เราเนี่ยสังเกตนะครับมันจะมีสะพานขาดอยู่ใช่ไหมนี่พอหลังจากที่เราเดินมาจากจุดวาร์ปใช่ไหมครับก็ให้เราสังเกตนะครับว่ามันจะมีเจ้าตัวสะพานขาดอยู่นะครับก็ให้เราทำการอ้อมนะครับ <coughs> อ้อมยังไงก็ได้ครับ ให้เราเนี่ยได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน แมวผมร้องดังไหมและในจุดที่10นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ย กระโดดข้ามมานะครับมาฝั่งนี้เพื่อเปิดประตูวาร์ปพอเราเปิดประตูวาร์ปเสร็จนะครับให้เราเดินขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ตามจริงนะครับระหว่างนี้ให้เราไปเปิดเสาเปิด map ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยเดินมายังบริเวณตรงนี้นะครับตรงสะพานนะครับหาทางขึ้นให้ได้นะครับเจ้าตัว นิวเคลียสสีดำเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับแต่ว่าเหมือนกับมีเวลาเปิดด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่า map ตรงนี้มัน จะเก็บได้ตอนไหนนะครับ เจ้าตัวนิวเคลียสสีทองผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่นะครับ บริเวณเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่10นั่นเองนะครับอุ้ย เย้ยนะครับตัวนี้ นะครับสังเกตนะครับนี่ ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่เดินตรงมาสังเกตสะพานขาดๆครับแล้วมีน้ำตกแทรกกลางนะครับ เห็นไหมตรงนู้นเป็นจุดวาร์ปแล้วก็เสาต้นนี้ฮะทุกคนนี่ เสาต้นนี้เลย เนี่ยสังเกตไอ้ตรงสะพานขาดอันเดียวก็ได้ครับ ให้เราขึ้นสะพานตรงนั้นแหละฮะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะเจอจุดที่10นะครับของแบบนี้นั่นเองนะครับ ดูระยะไกลๆ นี่สังเกตไหมน่ะ มันจะมีเดี๋ยวผมใช้ cursor เมาส์แล้วกันเนาะนี่ตรงจุดนี้นะครับส่วนเจ้าตัวนิวเคลียสจุดที่10จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับก็หาทางขึ้นให้ได้ครับมันก็จะเก็บได้ในจุดที่10นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมนะครับโอเคครับก็10 จุดในการรีโหลนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็น่าจะคุ้มค่านะครับเพราะว่าพอเราเคลียร์ quest หลักของเราเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณ60นาทีเนาะนะครับก็จะได้จากของขวัญนะครับกล่องของขวัญ นี่ได้จากอันนี้1นะครับเป็น10ชิ้นใช่ไหมแล้วก็ได้ของพวกนี้ด้วยนะครับ กิจกรรมผู้เล่นใหม่นะครับอย่าลืมมาทำด้วยนะครับ เจ้าของพวกนี้นะครับก็จะได้เช่นเดียวกัน นี่ได้10ชิ้นแล้วก็จากจดหมายด้วยถ้าผมจำไม่ผิด นะมันก็จะได้เหมือนกันนะครับจากจดหมาย แต่ว่าตอนนี้มันจะมีกล่องจดหมายไหมนะเดี๋ยวดูก่อน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่า มันแจกให้อยู่แล้วนะครับสำหรับการ reroll เนาะมันก็จะมีกาชาด้วยนะครับตั๋วกาชา นะครับจะได้ประมาณ30ชิ้นนะครับก็ให้เราทำการ เปิดกาชาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อหาตัวละครที่เราชอบมาเล่นกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับ เกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนในการที่จะ reroll เกมนี้กันนะครับแต่สำหรับตัวผม ผมพอใจแล้วนะครับเพราะว่าได้น้องสายฮิวมานะครับมันจะทำให้ผมอาจจะสบายขึ้นด้วยนะครับไปดูของก่อนแล้วกันนะเจ้าตัว SR ที่ผมเปิดได้เดี๋ยวดูนะครับแป๊บนึงนะตัวละครไม่น่าใช่ผมจำไม่ได้แล้ว นี่ตัวละครที่ผมมีทั้งหมดนะครับนี่ผมได้ตัวนี้ มา
Looking for me?
เป็นสายฮิวนะครับ สำหรับใครเป็น Solo Player ก็มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ หมู่ทีมด้วยเพราะว่าน้องมี skill หมู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวตัวละครด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ